ออมสินนะคะณัฐรัตน์ ภาพิรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมทองนะคะณัฐภาพิรมค่ะ
ออมสินกับออมทอง
โอเคออมสินออมทองแล้วก็
สวัสดีค่ะ บิวนะคะ บุษยาวันนา
สวัสดีค่ะ นาราค่ะ นาราลินอุดมสิทธิกุลค่ะ
อ่าอ่ะเป็นยังไงบ้างคะ มาเป็น
น้องใหม่
นมผงฝ่ายหญิงนมผงฝ่ายหญิง
ใครตอบก่อนออมสินก่อนก็ได้เลย
จริงๆหนูจริงๆหนูอาจจะเป็นแก๊งนมนมอันมัมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าหนูไม่ได้อยู่แก๊งนมผงแต่ว่าอายุก็น่าจะ double จากน้องแถวๆเนี้ยค่ะ ก็แต่วันนี้มาเป็นพี่ใหญ่ดูแลน้องแล้วกันค่ะ ก็ฝากผลงานในอนาคตด้วยนะคะ
อ่าออมออมทอง
ค่ะหนูก็จริงๆได้มาเล่นซีรีส์นมผงก็คือหนูก็เรียนจบไปแล้วเหมือนกัน แต่ว่าพอได้มาอยู่กับแก๊งน้องๆก็รู้สึกว่าเหมือนได้ประสบการณ์เก่าๆแบบว่าได้ได้ประสบการณ์เก่าๆกลับมาที่เคยอยู่โรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็น้อง energy เยอะมาก แล้วก็อยู่ด้วยรู้สึกสนุกแล้วก็แบบมีความสุขค่ะ
อ่าคนลูก
คือหนูอ่ะ หนูไม่เคยเจอแก๊งเด็กผู้ชายที่มีแรงเยอะมากขนาดนี้มาก่อนในชีวิต คือหนูก็ไม่ได้แบบอายุห่างจากเขาเยอะมากอะไรนะคะ แต่ว่าเขาแค่แบบคือแรงเยอะมากๆ แล้วเขาแบบเขาเล่นกันตลอดเวลาแบบว่าเหมือนอยู่ในเนอร์เซอรี่
แล้วแล้วเรายังไงเราต้องไปทำอะไรกับเขาพอเห็นเขาวิ่งขนาดนั้น
ไม่ยุ่งกับมัน เราอยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งๆ
ใช่
ยังไม่เหนื่อย
นารา
หนูอยู่กับนมผงมานานสุดก็ ก็สนุกดีค่ะ อายุพอๆกัน
เออไปวิ่งกับเขาไหมคะ
ไม่วิ่งค่ะ หนูนั่งดูหนูรับชมค่ะ ก็สนุกดีดูว่าเขาวิ่งเล่นกัน entertaining มากค่ะ
คือเด็กผู้หญิงค่ะผู้ชาย
ขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงออกไปเลย
ทางด้านข้างแล้วผู้ชายเข้าไปตรงกลาง
อ่าแนะนำตัวครับ
แนะนำตัวทีละคนครับผมเริ่มจาก
อาลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อวีโน่ครับผมชวิตเทเวศครับผม
วีโน่
สวัสดีครับฮีโร่ครับอาชวินจิรติสกุล
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อยูจีน ชื่อจริงอายพลพิทยาครับ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อยูจีน ยานวัฒน์อินทรแป้นครับ
ยูจีนสองคน
ยูจีน
ยูจีน
ยูจีนกับยูจีน
อ๋อยูจีนแล้วก็ยูจีน
เหมือนกันโอเค
สวัสดีครับ ชื่อไอเดียครับ บัฟเฟตต์วงประเสริฐครับ
โอเคอ่ะอีกคนครับ
สวัสดีครับ ชื่อบีบอสสันกิจที่เลือกน้ำครับ
อ๋ออันนี้ดูไปพาเวล
สวัสดีครับ ชื่อบอสเซอร์สุพนัสศาสตร์พันธ์ครับ
บอสเตอร์โอเคแต่ไม่ธรรมดาแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะนมผงของเรามันจะมันสร้างอะไรให้กับบ้านหลังนี้หรือมีความฝันอะไรกันอยากจะมาอยู่ในบ้านหลังนี้
อ่าวีโน่
ผมด้วยความที่ผมอาวุโสสุดในกลุ่ม
นี่อาวุโสสุดแล้วเหรอ
ใช่ครับผม สิบเจ็ด แล้วครับผมเก้าจะสิบแปดแล้วก็ได้รับหน้าที่เป็นพี่โตต้องดูแลน้องๆครับผม บางทีก็อาจจะเป็นเด็กสุดในกลุ่มด้วย เพราะว่าอาจจะไปแบบวิ่งเล่นกับเขาด้วย ส่วนใหญ่วิ่งเล่นครับ ใช่
อ่าเข้ามาอยากทำให้ประมาณว่าพิสูจน์ความสามารถตัวเองแล้วก็อยากทำงานไปด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตให้ให้มีความสุขไปด้วย
ยูจีน
ก็สำหรับผมนะครับสิ่งที่ผมคาดหวังมากที่สุดคืออยากลองแนวใหม่ๆครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมจะไปด้านการเรียนอย่างเดียวครับเลยอยากไปลองด้านครีเอทีฟมากยิ่งขึ้นก็เลยลองเข้าวงการบันเทิงครับ
โอเคครับก็สำหรับผมก็เหมือนพี่ยูจีเลยนะครับผมก็เป็นด้านดนตรีอย่างเดียวสมัยก่อนก็เป็นแค่ดนตรีกับการเรียนตอนนี้ก็เลยอยากมาเปิดประสบการณ์เป็นนักแสดงครับก็เลยเข้าวงการแสดงมาครับ
ครับก็ปกติผมก็อยู่แต่กับสายวิทย์คณิตครับก็มามาที่นี่อยู่แต่กับฟิสิกส์เคมีครับแต่ว่ามานี่ได้เต้นได้เรียนการแสดงได้ร้องเพลงเหมือนได้ปลดล็อกอะไรใหม่ๆที่ผมชอบมากครับ
ส่วนผมก็คล้ายๆกับสองยูจินแล้วเพราะว่าผมก็เล่นโขนเล่นโขนอย่างเดียวเลยเมื่อก่อนแล้วก็ไม่กล้าที่จะแบบลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้แล้วพอเข้ามาที่เชนเนี่ยได้ร้องเพลงได้เต้นได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะเลย
เอ่อของผมตอนเด็กๆอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วครับแล้วได้โอกาสมาผมก็จะทำให้เต็มที่ครับอยากเป็นอันดับหนึ่ง
ตรงนี้ใครเพิ่งเคยแต่ง
ใครเพิ่งแต่งหน้าครั้งแรกมันเป็นยังไงบ้างยูจินความรู้สึกที่แบบมีเครื่องสำอางอยู่บนหน้า
หนักหน้าครับ
เดี๋ยวนี้มันเป็นคำคม
อันนี้ยืนนิ่งๆเมื่อกี้คิดไว้แล้วเรียบร้อย
ใช่ครับคิดอยู่แล้วว่าจะพูดถูกหรือเปล่า
เอตัน
ครับผม
ครับโอ้โหเอาให้คมกันนะฮะ
เดี๋ยวก็ปฏิทินเลย
สวัสดีครับเอตันครับเด็กใหม่จากเชนเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ รอเล่นแห้งเลย <laughs> ก็อวยพรน้องๆแล้วกันว่าเข้ามาน้องๆก็อยากให้เก็บประสบการณ์ดีๆไปแล้วก็ตั้งใจเรียนก่อนด้วยอย่าทิ้งการเรียนนะครับผมประมาณนั้น
นะครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
สู้ๆครับ
ครับ
อ่าสี่คนขยับมาตามลูกค้าย้ายไป
ก่อนแล้วกันก็สวัสดีครับไทเกอร์ธนวัฒน์นะครับก็เด็กเก่าแล้วครับผมแต่ก็วันนี้เห็นได้เจอกับน้องๆหลายๆคนเด็กใหม่เนาะก็รู้สึกว่าตัวเองแบบเริ่มแก่แล้วอ่ะ
ไม่แก่ไม่แก่
เหมือนเหมือนได้เห็นตัวเองย้อนกลับไปเมื่อตอนที่มาถ่ายโปรไฟล์ของเชนเมื่อแบบสองสามปีก่อนอะไรอย่างนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับแต่ละคนก็คือมีความสามารถแล้วก็มี character ที่ดีอยู่แล้วมั่นใจในตัวเองครับ
สวัสดีครับอ้นนะครับก็ไม่ไม่เด็กใหม่แล้วครับแต่ว่าก็หน้าใหม่ได้ตลอด เห็นน้องนมผงก็ดีใจรู้สึกแบบค่ายมันมีสีสันมีความสดใสเข้ามาก็แบบน่ารักดีครับ
สวัสดีครับมาสเตอร์ครับเป็นเด็กใหม่เชนครับ
ยังไงครับทำทำใจยังไงบ้างคะเตรียมใจยังไงบ้างคะ
ทำเตรียมใจยังไงบ้าง หลักๆก็จะฟังคำพี่ๆครับว่าห้องเย็นเป็นสถานที่ที่ไม่ควรเข้าคำที่พี่สอนไว้
โอเคก็จะทำให้เต็มที่เนาะ
ครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะปูอันนั้นเด็กใหม่มากเลยค่ะพี่ลี
แหม เนียนมาก
เด็กใหม่
มาตรงกลางเลยครับ มาตรงกลางเลยครับ
อุ้ยระวังครับลีนะครับลีอัศรีครับก็ เป็นสิ่งที่น่ายินดีมากครับที่เราได้เพื่อนใหม่ได้น้องๆที่เข้ามาในนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นครอบครัวใหม่เหมือนกัน เพราะว่าที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัวมีอะไรกันปรึกษากันได้ทุกข์ด้วยกันสุขด้วยกันครับ แล้วก็อยากบอกว่าถ้าทุกคนได้รับโอกาสเนี่ยอยากให้เต็มที่ครับอ่าพัฒนาไปเรื่อยๆ อย่าหยุดพัฒนาเพราะว่าโอกาสเนี่ยไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ
โอ้
โห นี่แหละ
เพราะว่าผมได้มาสี่เรื่อง ผมได้เรียนรู้ครับ ว่าควรพัฒนาเรื่อย
ไม่แล้วแล้วปรบมือแบบว่าโอ้โห
ภูมิใจ ภูมิใจมาก
โอเคค่ะ
หนูต้องให้ชินนะลูก
ตอนเนี้ย
แต่ง ตลอดนะลูก
นิ่งละ โอเคนิ่งละเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่สอบเรียนเข้าไป
ได้ค่ะ
โอเคอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ ให้ป๊าป๊ามาฝาก
ครับ
แก๊งนมผง
เชิญป๊าป๊า
เอ่อฟังเด็กๆสัมภาษณ์แล้วก็
ยังต้องมีอะไร
ก็รู้สึกว่าอืมเจอเด็กพิทเบฟก็ว่าเหนื่อยแล้วนะ แก๊งนี้ก็น่าจะเหนื่อยเหนื่อย น่าจะเหนื่อยอีกยาวๆ เพราะว่าเขายังมี มีช่วงเวลาของวัยที่เขาสามารถพัฒนาตัวเองได้อะครับ แล้วก็พี่ว่า มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกสำหรับเราแล้วก็เขาที่เราจะแบบเดินไปด้วยกันเนาะแล้วก็ ในวันนี้ก็ยังอยากให้เขาแบบ keep energy แล้วก็ keep keep ความเป็นเด็กที่มีความสดใส อ่าฮะแบบนี้ไว้ครับ เพราะว่าเขาต้องเป็นตัวแทนของการส่งมอบความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำเขาจะสาสามารถส่งมอบสิ่งดีๆ แล้วก็พลังบวกออกไปได้ ครับ
คือคือพวกเราก็ทำงานมาเยอะนะคะ ทำละครทำอะไรไม่รู้ทำอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยในวงการนี้เนาะจนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันจะไปไหนกันต่อดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะในในยุคที่วงการบันเทิงก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย เราก็มีเครื่องหมายคำถามอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้ว Change สองห้าหกหนึ่งของเราจะไปยังไงกันต่อ เราจะมีทิศทางยังไงกันต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอตอนที่เป็นเด็กๆ Pit Babe เนาะแล้วก็แล้วก็ แล้วก็เริ่มสนุก แล้วก็ทำงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้ก็เราก็มาเจอ ตัวเล็กตัวน้อยพวกนี้ซึ่งมันก็จะเป็นอีกแบบ เรียกว่าเป็นอีก อีกอีกเรื่องราวหนึ่งเลยทีเดียวว่าเขาจะแตกต่างจากพวกเด็กๆโตไปคนละแบบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออชีวิตในวงการบันเทิงมันก็ยังมีอะไรสนุกสนุกให้ได้ทำอยู่นะคะแล้วก็เลยคิดว่าปีหน้าได้สนุกกันยาวๆแน่นอนเลยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ่อน้องๆทุกคนสู้ไปด้วยนะครับสู้ไปด้วยกันนะครับผม
โอเค
อ่ะอีกสองคน
ไปก่อน
ครับผมก็นี่เป็นโปรเจกต์แรกที่ผมได้เข้ามาก็คือสิงสาราตายครับ อยากบอกน้องๆที่เข้ามารู้สึกว่าโอกาสเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ อยากให้ทุกๆคน รักษาดูแลโอกาสที่ได้รับไว้ แล้วก็ทำมันให้เต็มที่ที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสอีกตอนไหนครับผม
ผมมากค่ะ
โอ้ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ครับผม บีเจนะครับอ่าเป็นเด็กใหม่ค่ายเชนครับ จริงๆ ผมก็อายุไล่เลี่ยกับแก๊งนมผงนะครับ ผมเพิ่งจะ สิบเก้า เอง ยังไงก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยครับ
อ่ะสาวสาว
สาวสาวมาค่ะสี่คนมาข้างหน้าเลย
สี่คนข้างหน้าเลย
อ่ะมีอะไรอยากฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆเขาไหมคะ
ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เราเป็น มือใหม่กิ๊กเลยค่ะ ก็สู้ไปด้วยกันนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
จินนี่ใช่ไหม
ไม่เสริม
เออเสริมนะคะ
ก็จริงๆ ข้างหลังมีแก๊งนมผงเราก็มีชื่อกลุ่มเหมือนกัน
เออ
เราชื่อ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแก๊งชื่อแก๊ง
ชื่อแก๊งเราชื่อแก๊งเรา
อ๋อ นางฟ้า
แก๊งนางฟ้า
ในคลาสในคลาส acting ก็คือ ชื่อว่าแก๊งนางฟ้าปีกหักค่ะเพราะว่าร่างกายของเราแบบปีกหักค่ะเพราะว่าแบบป่วยกันบ่อย ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรอย่างงี้ แล้วก็อย่างจริงๆพี่เฟย์ก็กำลังจะมีผลงานยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะคะ เล่นกับเออพี่ลิลลี่แล้วก็เบลลี่ด้วย
กำลังจะมีซีรีส์แล้ว เปิดตัวไปแล้วด้วยเนาะ ประมาณสองสองคนค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเด็กใหม่เข้ามาเหมือนกันค่ะ ชื่อนายนะคะ ก็ ในอนาคตจะมีผลงานอะไรหรือเปล่าก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ค่ะ
ค่ะก็เป็นเด็กใหม่เข้ามาถึงจะอายุไม่เท่านมผง แต่ว่าประสบการณ์ก็อาจจะยังไม่มีเหมือนกัน ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อายุไม่เท่านมผง
อายุโตกว่าไง แต่ประสบการณ์แบบยังไม่มีเหมือนกันใช่ก็ฝากเนื้อฝากตัวพวกเราด้วยค่ะ
แล้วใจพร้อมไหมคะ
ใจพร้อมมากค่ะ
สู้
คือแบบเรียน
พร้อมรับทุกอย่าง
เตรียมพร้อมมากพวกเราเรียนเวิร์กช็อปกันแบบถี่สุดๆเลยค่ะยังไงก็รอติดตามกันนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
กันอยู่ค่ะ
เรียนหนังสือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อน้ำหวานนะเชียวงค่ะ
น้ำหวาน
น้ำหวาน
สวัสดีค่ะ ชื่อนายชนิดาภา
นายนาย
สวัสดีค่ะ จีนี่ค่ะออนาลีลาบุรณะ
หวานจีนี่
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟย์นะคะอภิสราเลิศวิเศษธีรคุณค่ะ
อ่า ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมมิวนัชนนท์นะครับ
สวัสดีครับ ผมนิวเยียร์นวพัฒน์นะครับ
ปึ๊บสวัสดีครับ ผมออตโต้พัชราครับผม
สวัสดีครับ ผมบีเจณัฐนนท์ครับ
สวัสดีครับท็อปเทนครับเป็นเด็กใหม่ครับฝากตัวด้วยนะครับ
อันนี้มัน
ครับ สวัสดีครับไมเคิลครับ เป็นแก๊งนมผงขออนุญาตครับขออนุญาตครับ อันนี้นมรสสตรอเบอรี่
ก่อน
อ่ะไหนๆเรามาแล้วก็
รุ่นใหญ่ก่อนแล้ว
เอออ่ะฝั่งนี้ค่ะ
ไม่เติ้ลนำเลย
เอาดิออโต้รุ่นใหญ่นี่
ผมเพิ่งมา
โอเคครับ
พี่เติ้ลอยากแนะนำ
ได้ครับ
น้องๆครับ
ผมพูดตรงนี้เลยนะครับ
ได้เลยครับขยับมาหน่อยลูกดังๆด้วย
หรือว่าเดินไปตรงกลาง
เดินไปตรงกลาง
เอาตรงกลางนะครับ
เดินไปไหน
ท็อปสิบมาด้วยกันไหม
ครับด้วยปาก
ขออนุญาตครับ
พี่อยากจะแนะนำอะไรน้องๆครับ
ครับ จริง ๆ พี่สายลับได้พูดไปหมดแล้วนะครับ อยากแนะนำน้องๆว่าเอิ่มถ้าเกิดว่า มาเอางี้ดีกว่า มาหาพี่เดี๋ยวพี่สอน
น่าจะเข้าหาผิดคนละถ้าเข้าเข้าหาพี่เคิล
ครับก็จริงๆก็อย่างที่เพื่อนๆได้บอกแหละครับ เด็กๆ energy สดใสอยู่ มีความสุขก็อยากให้ใช้ช่วงเวลาที่ยังเด็กอยู่ทำทุกอย่างให้มีความสุขครับ เดี๋ยวพอทำงานจริงเดี๋ยวมันก็สนุกแหละ แต่ว่ามันก็จะมีชั้นเชิงการอะไรมากขึ้น ให้มันต้องมีอาจจะมีเครียดบ้างนู่นนั่นนี่บ้างครับ ก็ระวังห้องเย็นเช่นกันครับผม
ช่วงนี้ keep character อาจจะพูดเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึง
เป็นเรื่องเป็นราวมาก
ครับ
ครับผมครับครับก็อยากให้น้องๆเก็บประสบการณ์ครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพราะว่าเอ่อตอนนี้เราได้โอกาสที่แบบมีถ้าสมมติว่ามีซีรีส์อย่างเงี้ยก็อยากให้เก็บประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานแบบประสบการณ์ชีวิตจริงเนี่ยครับที่เราเจอจริงๆเลยครับก็มันมีหลากหลายครับที่แบบจะต้องจะต้องเรียนรู้ครับ
มิวมิวครับ
ครับครับก็ครับครับก็อืมถ้าให้แนะนำ
ใหม่เหมือนกัน
ใหม่ใหม่ครับ
เอาตัวเองอยู่
ยัง
รอดก่อน
ยังเป็นอันนี้ไม่ใช่นมผงนี่เป็นนมเวย์
เวย์โปรตีนนะ
เวย์โปรตีนครับก็สำหรับมิวรู้สึกว่าทุกคนมาที่นี่ทุกคนมีความฝันเป็นของตัวเองครับก็อยากให้ทุกคนยึดในความฝันของตัวเองไว้ตอนนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำความฝันของแต่ละคนให้เต็มที่กันครับครับ
อ่าของผมนะครับ ผมก็เออเป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานเลย ก็ไม่มีอะไรจะฝาก
น้องๆเข้ามา
สดชื่นเลยครับสด สดชื่นเพราะว่าแบบน้องๆเพราะแบบน้องๆมีความสดใสอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเป็นความเป็นธรรมชาติความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้แบบว่าพวกเราก็แบบสดชื่นไปด้วย
มันสดชื่นแค่ไหนคะแต่ละคนตอนนี้มาแบบ energy บวก
Energy แบบ
ร้อยเออของเราก็คือเทียบกับตอนเราเทียบกับ energy ตอนเราที่ประมาณสิบห้าปีก่อน
อุ้ยทำไมนานจังเลยอ่ะ
เราเล่นเมื่อสามปีก่อน
ก็สดชื่นเหมือนกันก็สดชื่นไม่แพ้กันแต่ว่าก็แบบแต่ละคนก็แต่ละสไตล์กันไป
ปิงค่ะ
ครับก็ก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆครับว่าเออก็สู้ๆตอนนี้มีโอกาสก็ทำให้เต็มที่ ส่วนพี่ๆในในค่ายก็มีตัวอย่างดีๆ อย่างอย่างเช่นผมให้ดู
ให้คนอื่นพูดด้วยไง
อ๋อเหรอเหรอ
ตัวเองนี่คือห้องเย็นเราไม่เคยเข้าเลย
ไม่เคยเข้าใช่ไหม
ก็เข้าลองใจภูเลยฮะก็
<laughs>
ก็อยากให้ ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ แล้วก็นั่นแหละเป็นตัวเองแล้วก็ทำให้เต็มที่ครับ สนุกไปกับการทำงานครับ แล้วก็ส่งความสุขให้กับคนดู
ต่อเลยครับ
อ่ะพี่ป๊อปฝาก
เออเอาจริงๆก็ผมรู้สึกว่าผมก็ไม่น่าจะมีอะไรพูดเยอะก็อยากให้น้องใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วกัน แล้วก็ ทำมันให้เต็มที่ผมว่าแค่นั้นก็น่าจะ happy ที่สุดแล้วสำหรับน้อง
แนะนำตัวหน่อย
ครับผมก็สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนก็ชื่อไตเติ้ลธนทรนะครับผม
เราก็เฟชชี่เหมือนกัน
ก็จริงๆ เรียกได้ว่า ผ่านหน้าผ่านตามาบ้าง แต่ว่าพอเข้ามานี่ที่นี่ก็รู้สึกว่า เฟรชชี่เริ่มใหม่หมดครับผมก็ทุกคนต้อนรับดีมาก
พลังใจเป็นไงครับตอนนี้
ดีเปี่ยมล้นครับผมพี่ๆทุกคนต้อนรับอย่างดีดีเลยครับ
สวัสดีครับเบลเลยครับ
ไปหน่อย
มันอะไรครับอ๋อตกเฟรม ครับผมโอเคครับ สวัสดีครับเบลเลอร์นะครับก็เป็นเด็กค่อนข้างที่จะ ใหม่อยู่
ครับผม
ใหม่ปะวะกาฟิล
อ่าเด็กใหม่ครับแต่หน้าเก่า
ก็การที่มีน้องๆเข้ามาเอาจริงก็ก็เป็น ก็เป็น นิมิตหมายอันดีนะที่เราได้
งานอะไรคะเนี่ย
นิมิตหมายอันดีนะที่เราแบบเหมือนได้ ได้มองย้อนกลับไปดูตัวเองแบบเออเหมือนได้เติมไฟให้เราอีกครั้งหนึ่งให้เราได้มี passion ในการทำงานเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่แบบเฮ้ยน้องมันมาแล้วอ่ะเราต้อง ฉีกวะฉีกหนีฉีกหนีอะไรอย่างเงี้ยก็เติมเติมไฟให้เราอย่างมากแล้วก็ อายุนะ ใช่ครับอายุฉีกหนีจริงแล้วก็แล้วก็อยากให้น้องๆตั้งใจ กับโอกาสนี้ให้ดีแล้วก็มันผ่านมาแล้วผ่านไปเลยนะครับก็ขอให้น้องๆสู้ๆทุกคนนะครับ
ครับผมเออของผมก็ฝากถึงน้องนมผงแล้วกันครับ ถึงพี่จะไม่ใช่นมผงสำหรับเด็กนะครับแต่ผมก็ เด็ดสำหรับผู้ใหญ่นะ
ผมพี่หลานแล้วเหรอ
พี่สายค่ะ
ครับผม
ในฐานะที่รุ่นพี่
ก็ ระวังห้องเย็น บางทีไม่ได้มีอะไรหรอกบางทีกับพ่อแม่เหงาก็เลยไปคุยเล่น
อยากจะบอกเขาไหมว่าให้ขยันโพสโซเชียล
อันนี้
อันนี้บอกใคร
นี่คุณตรงนี้นะ
ผมโดนเชือดอ่ะ
อันนี้เขากำลังพัฒนาอยู่
อะไรดีๆก็เรียนรู้กันไปครับผมอะไรไม่ดีก็ก็ให้เป็นประสบการณ์ที่อย่าไปทำอีกแล้วกัน
ตอบดีตอบดี
อันนี้บอกใคร
บอกตัวเอง
อ่ามาพี่พลครับ
ครับผมก็อยากให้น้องๆเก็บ energy พลังงานอย่างดีๆไว้ครับผมเพิ่งเข้าใจแบบพ่อกับแม่ที่แบบดูเด็กวิ่งเล่นกันครับผมมีคลาสหนึ่งผมไปกับพี่สาย ไปนั่งดูเขาเรียนกับคุณเชลครับ แล้วเขาวิ่งเล่นกันแบบสนุกสนานมากผม
วิ่งเลย
วิ่งเล่นโอ้โหปีนมันเนี้ยบันไดเงี้ยปีนขึ้น
ลูกคุณไม่ผ่านลูก
ไหนลูกคนไหนเยอะมากเลย
วิ่ง
ทั้งหมดเลยครับเนี่ยทั้งหมดเลย ซึ่งเป็น energy ที่แบบผมลืมไปนานแล้ว ผมเพิ่งเข้าใจว่าการมองเด็กแล้วก็ดูเขาเล่นกันมีความสุขเหมือนกันเริ่มเข้าใจแล้ว
ยังมีความสุขอยู่ตอนนี้
มีความสุข
ก็จุใน part หนึ่งแล้วกันใน part หนึ่งแล้วกันก็อยากให้เก็บความสดใสไว้ครับ
อ่ามาที่พี่สาว
สาวสาวสาว
สาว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 
โอ้ยเด็กชายเลี้ยงยากค่ะเด็กหญิงเลี้ยงง่าย
โอ้ อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถึงมาก
ลูกหมีก่อนเหมือนเราแบ่งพักแบ่ง
เออแบ่งเออ
เออแต่ว่าจะแนะนำว่าในฐานะที่เป็นเอ่อเด็กผู้หญิงแล้วกันล่ะค่ะ ก็จริงๆก็คือไม่ว่าจะเด็กหญิงเด็กชายเนาะเลี้ยงแต่ละคนมีบุคลิกไม่เหมือนกันเลย ก็คืออยากจะแนะนำน้องๆว่าก็เป็นตัวของตัวเองละกัน แล้วก็หมีเชื่อว่ามาตรงมาถึงตรงเนี้ยทุกคนรักเออทุกคนในแบบที่เป็นทุกคนเป็นตัวของตัวเอง ให้คีปความเป็นตัวเองไว้เยอะๆค่ะ แล้วก็แบบเอออย่าให้แบบแสงสีมันแบบ
เปลี่ยนเรา
ใช่มันเปลี่ยนเราละกันค่ะ
อ่าเราต้องระวังเลยไหมคะ
โอ้ระวัง
แสงสีไม่เปลี่ยนเราไม่ได้
ห้องห้องเย็นห้องเย็นนี่ต้องระวังเหมือนเด็กชาย
ไม่กลัวนะคะไม่มีเพราะว่าไม่ไม่ค่อยโดนเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้มาเวขิง
ไม่ค่อยโดนเลยค่ะพูดพูดกี่ครั้งสิบ
วันนับไม่ถ้วน
นี่แบบนับได้นะ
สามปีก็หลายหลักอยู่
ก็หลายอยู่
พอพอค่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่ค่ะ
มาที่อารุ่นพี่พี่ซอนค่ะ
ค่ะเหมือนกันทุกคนพูดไปหมดแล้ว ก็เหมือนกันค่ะ ก็อยากให้น้องๆเก็บความสดใสนี้ไว้ค่ะ เพราะวันแรกซอก็เป็นแบบนี้เหมือนกันสดใส
หลังๆหลังๆมอง
เราก็โตขึ้นเราก็โตขึ้นเราก็พัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้องๆเป็นตัวเองก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเลย ถ้าตั้งใจยังไงก็ทำได้อยู่แล้วค่ะ
สองคนพี่เบลเล่ลูกอยากฝากบอกอะไรเราก็ยังเป็น
เราก็ยังจิ๋วอยู่เราก็ยังจิ๋วอยู่
นะ
เฟรชชี่
หนูก็ยังอายุไล่เลี่ยกับน้องอยู่เลย น้อง
น้อง
ก็ยังอายุเท่าๆกันก็อยากบอกว่าใช้ชีวิตตอนเด็กตอนนี้ สนานให้เต็มที่เลย เห็นเวลาเห็นน้องๆเวิร์กช็อปก็รู้สึกว่าเออน้องๆมี positive energy ที่แบบมากมากๆก่อนที่จะต้องไปทำงานก็อยากให้เก็บ energy อันนี้เอาไว้ค่ะ
ลิลลี่นะเราก็รุ่นพี่เหมือนกัน
โอ้
นอนเยอะๆค่ะ เพราะเดี๋ยวพอเริ่มทำงานจะเริ่มไม่ได้นอนแล้ว
นอนเผื่อ
นอนเผื่อพี่ด้วยใช่
โอเคชุดไหมคะ
อ่ายกย้ายหลาย
เปลี่ยนเปลี่ยน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ